พี่น้อง นางงามสิลองซิมบักยมพี่น้องจ๋า ซิมซิบักยมอ่อน แซ่บๆหวานๆเลยเธอ Yes.
No.
Yes.
Very hard.
Yes, I can eat. Look. นี่ can eat. Mm. You see. สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปทำอะไร
สวัสดีครับ
ใส่หน้ากาก have mask พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศด้วยจ้ะ นี่ มีของกินนะ ตลาดวัดตลาดร่มโพนะ ตอนเช้าๆจะมีกับข้าว
มาเมื่อคืนเนี่ยจะควายจะทุ่มโมจ้ะ
มีปลาด้วยนะ ใครอยากกินพี่น้องจ๋า นี่มีปลาดุก มีปลาเข็งน้ำ มีหมูย่างด้วยนะ เห็นไหม You want?
You're gonna eat there?
Where?
Chicken rice.
No, you can eat here. You want อะไร
Okay.
นางงามจะซื้อ this.
Nothing with the bones, huh?
Oh, no bones here. No bones. This one is good.
No, I get two from each, huh?
Yes, okay. Take, take.
Um,
หกสิบค่ะ
หกสิบบาทนางงามมักมาซื้อแห้ง You want rice ไหม also rice ไหม ข้าวสอง
แปดสิบบาทจ้า
eighty ไป ไป this way ค่ะ เดินตามนางงามไปนางงามอยู่เอาขนมหวานไหม นี่วิม you want ขนมหวานเนาะ นี่ขนมหวาน
อะไรนะ
Same same yesterday.
Same same but different.
Yes, same same different. มีตะโก้มีอะไรด้วยนะทุกคนนะ You want no? What you want to try this? นี่สังขยาเนาะ โอเคยี่สิบบาท คนขาย เด็กมาก นางงามซื้ออยู่ เราไปดูว่ามีอะไรต่อ ไป อันนี้มีของขายด้วยนะทุกคน เห็นไหม อันนี้มีโจ๊กด้วยนะ เรามากินโจ๊กวันนั้นอร่อยอร่อยพี่น้อง อันนี้เขาขายอะไรนะ หมูหยองอร่อยอร่อยพี่น้อง
แล้วก็ฝอยห่อหนึ่งนะลูกนะ ฝอยกับข้าวห่อหนึ่งใช่ไหม
หมูหยอง ก็หนึ่งเลยบอ What else you want?
Sweets over there.
ไป ยายเรามาขายอัน อะไรนะ อันชันพี่น้อง อาหารเยอะมากเลยนะทุกคนเห็นไหม มันสายแล้วเขาเก็บแล้วนะอาหาร มีปาท่องโก๋ด้วย โอ้แมคคาเรลก็มี มี you want mackerel ไหม ปลาสบะ นี่ดูสิทุกคนมีปลาแห้ง ไปให้ไปไปฝากไปทิพย์แล้วก็สิมา มันมีปลาทูด้วย อ๋อนางจะมาซื้อของหวาน เธอสิมาซื้อของหวานเต
What is inside here?
ไม่รู้อาช
Yeah.
<laughs>
Follow เพจอยู่
บ้าเห็นนางงามพ่อมาหอด <laughs> อันนี้มีหมูด้วยนะคะ ที่มีน้ำพริกเยอะเลย
หนึ่งร้อยจ้ะ
นี่พี่น้อง ปลาแห้ง
ขอบคุณค่ะ
seventy-five มีปลาสลิดด้วยทุกคน ค่อยมาค่อยก็จะกินนี่แหละ seventy-five อ่ะ มาจะถือให้ อ่ะนั่งซื้อได้หลายเลยพี่น้องเบิ่งแป๊บเดียว เดี๋ยวจะให้นางงามลองชิมดูนะว่ามันจะแซ่บไม่แซ่บ What else เนี่ยครก อ๋อนั่นไงขนมครกน่ะ
For the last time, I gonna have my favorite.
อ่า ครก เนาะ นางงามสมาซื้อขนมครกพี่น้องไป
Um,
มัน Yeah, okay. สี่
เขาขายข้าวรถหายซื้อสาม
เอ่อ three fifty บาท
ซื้อสามหาสิบบาทพี่น้อง same same ชิมซิอร่อยไหม taste ซิอร่อยไหม
อร่อยครับ
นี่ เดี๋ยวให้แกชิมอันหนึ่ง
ได้ครับ
เอา taste ซิอร่อยไหม นั่งมาแต่มากินเสร็จแล้วพี่น้อง แซ่บบ่ เอาใส่ตรงให้แก
อร่อย
ห่อนเนาะห่อนแต่เช้าอุบาท ไปแล้วพี่น้องไป ไม่ขายตับขายอะไรด้วยนะ แต่ว่าตลาดมันสิไหวแหละไป let's go ไป มีผลไม้ด้วย ไป let's go แล้วไปกินกันนะเดี๋ยวเป็นนางงามไปลองชิมกัน มันเป็นอย่างนางงามซื้อของมาบักหลายพี่น้อง กินเมิดบ่บัน มักซื้อแห้ง ก่อนจะกินนางงามก็กินข้าวต้มกุ้ง มักหลายอยู่ข้าวต้มกุ้งแซ่บบ่
แซ่บมากๆ
แซ่บมากๆนั่งว่ะ
Rice soup with shrimps.
ข้าวต้มกุ้งพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนางจะเสียมขนมให้เบิ่งเด้อแซ่บบ่แซ่บ ข่อยกินเป็น ข่อยไปกินข้าวต้มต้มหมูพี่น้องมาได้อจ้ะ ซื้อแล้วก็ถือเอา มักซื้อหลายก็ถือเอาไปเฮือนพี่น้องไปไปทะเล
The whole day.
ไป
ขอบคุณค่ะ
ซื้อมาหลายซื้อมาหลายโพด
แล้วขอบคุณค่ะ
<laughs> เอามาแจกเขาพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนางงามไปซื้อมาแหม เป็นโรคจิต โรคจิตชอบซื้อของพี่น้องจ๋าดูสิ บักม่วงมาซื้อหนึ่งกิโล เอ้ยกิโลละสามกิโลร้อยพี่น้องเราก็ไปซื้อ บักอันนี้มาด้วยแล้วก็ซื้อบักลำไรมาด้วย ขนมครกแล้วก็ จักซื้อมาเฮ็ดหยังพี่น้องซื้อมาหลายๆนี่ขนมอิหยังเพิ่นอันนี้ ขนมเค้กอิหยังเพิ่น ซื้อมากินจนเหลือซ้ำนี่ล่ะเอาแจกน้องบ่พอง พี่น้องจ๋า พี่น้อง นางงามสิลองซิมบักยมพี่น้องจ๋า ซิมซิบักยมอ่อน แซ่บๆหวานๆเลยเธอ
Said
Yes.
you can eat no.
Yes.
Very hard.
Yes, I can eat, look. นี่ can eat.
Trees.
อืม You see. ให้ฝรั่งกินบักยม